บาลีทำไมได้รับการยกย่อง แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินท่านยังถวายเกียรติ ถวายพัดยศนะท่านต้องคิดดู มีปริญญาบัตรไหน ที่พระเจ้าแผ่นดินให้ไปรับในวัง ไม่มี มีปริญญาบัตรไหนบ้างที่พระองค์เสด็จ โดยราชประเพณีไม่มี ก็มีของพระนี่แหละ ปริญญาอื่นโอ้กว่าจะ ทูลเชิญเสด็จ พระองค์ก็ต้องกำหนดนานบางทีนี่บางทีก็ผู้แทนพระองค์ แต่ของพระเนี่ย พระองค์กำหนดไว้เลย ว่าเอาแรม14ค่ำเดือน6พระทานพัดยศเปรียญธรรม9ประโยคเปรียญธรรม6ประโยคเป็นประเพณีเป็นราชประเพณีแล้วก็บวชนาคหลวง นี่ ครับเป็นเกียรติประวัติเป็นเกียรติยศของผู้เรียนภาษาบาลี ท่านทั้งหลายอย่าได้ไปน้อยใจ เรามีกำลังใจสำคัญคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าการศึกษาของพระนี่ อยู่ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์ โบราณทั้งหนึ่งว่ากำลังใจอยู่ข้างหลัง ความหวังอยู่ข้างหน้า กลัวหรือกล้าอยู่ที่ใจ